ร้านก๋วยจั๊บอุบลครับกับคุณครูสง่า ต้องเงินสดเท่านั้น ไปแล้วครับ คนเยอะครับใกล้เที่ยง นี่นะครับ โคกิบ รายการเปิดให้ด้วย <laughs> เนี่ยครับมา 3-4 ครั้งแล้ว แซ่บไหมครับอาจารย์ สุดแซ่บเลยเห็นไหม
อร่อย
ร้านเก่าแก่ ใช่ไหมคุณรัฐ เนี่ยครับ โอ้โห น่าทานมาก
เพื่อนชวนครูออมสินมาด้วย
ใช่ลืมชวนครูออมสิน
อร่อยกินแล้วนะนี่นะลุยแล้วนะ
ครับเพราะว่าเป็นร้านเก่าแก่
นี่แหละเครื่องปรุง
เครื่องปรุงอ้าว
เครื่องปรุง
ไม่ต้องปรุงกันอร่อยอยู่แล้ว
เครื่องปรุง
นี่อันนี้ด้วย
อันนี้ด้วยนี่
เดี๋ยวเอา
อันนี้ด้วยขวดหนึ่ง
สุดยอด อันนี้ปรุงเลย สุดยอดจริงๆนะ
ส่วนครัวออมสินมา
ใช่ นี่ครับ สุดยอดเลยซด
ไม่ได้มา
จะซดให้ดู อากาศเย็นๆนี้นะ
โมกาลาบ
โมกะลาบ
โมกาลาบ
เย็นนี้ อันนี้ไม่ได้ปรุงนะ
ทีนี้ต้องไปประชุมออมทรัพย์โรงงาน
วันเสาร์
ไปประชุมออมทรัพย์
วันไหนวะวันเสาร์ไม่ใช่หรอวันอาทิตย์วะ
แซ่บมาก
ไลน์
เนี่ยผู้ที่ได้มาหนึ่งไม่ใช่เหรอสอนกฎหมาย
ผมยังไม่ได้ดูเลยมา อร่อยครับ
สอนกฎหมายแทนครูอาคม
อ่า
แล้วนี่ที่เราได้มา
อะไรนะ
ที่เราได้มา
เรียกเยอะเหมือนกันครับ คุยเกี่ยวกับ
มันบรรจุใหม่
การบรรจุของครู
ไม่ใช่ย้ายเนาะ
จะย้าย
สดร้อนๆครับ ประชุมเสร็จเขาเลือกอะไรนะครับอาจารย์
เลือกประธาน เลือกประธาน
ที่ครูวี
เลือกคณะทำงาน
อร่อยนะคุณรัฐ
เราหายไปสามใช่ไหม
มาไม่สาม
สามสี่
เราแสดงว่าได้ทั้งหมดกี่คน
สองคน
ไม่ทั้งวิไล
คุณโตคุณหนอม
อ่ะ คุณสุภัตตา
ได้มาสองขาดคนหนึ่งแล้ว
ครับได้มาสอง
อร่อยครับ มากับทีมงาน รับเฉพาะเงินสดนะครับ เป็นร้านเก่าแก่ อาจารย์สง่ามาทานบ่อยอยู่นะ ครูรัฐมากี่ครั้ง
จำไม่ได้แล้วหลายครั้ง
หลายครั้ง
นี้นั่งนั่งไม่ถึงนั่งรอเด็ก ไม่ได้มานาน นึกได้ชวนกลับมา
ไม่มีสอน มีอีกที5 โมงเย็น
ต้องไปประชุมหน่วยงานว่างไหม
เขาเรียกประชุมเด็กไม่ใช่เหรอมันเป็นเรียกประชุมนักเรียน
จัดปีใหม่
ประชุมนักเรียนไม่ใช่เหรอ
เราก็เข้าไปฟังด้วยหน่อย เนาะ
เงินนอกยังไม่ว่ายังไงเลยนะ เงินนอก
อร่อย
น่าจะทัน
สด แบบไม่เหลือ
ปีใหม่น่าจะทันอยู่หรอ
แล้วการสอนของอาณาช่อง
ส่งแล้ว
ส่งแล้วใช่ไหม
อาจารย์สง่าสุดหล่อ หัวหน้า
ทานข้าวครับ
ทานข้าว
อันนี้ทำอะไรเนี่ยอัดวิดีโอหรือถ่ายทอดสด
สด YouTube Facebook เดี๋ยวไปออกเดี๋ยวนี้
ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ
แสดงว่าเทอมหน้ายังไงโอวี่เขาไม่ได้ต่อสัญญา ไม่มีทางหรอก ต่อสัญญาให้โอวี่
บ๊ายบายครับ
รอดูก่อน
ทานก๋วยจั๊บเสร็จก็เที่ยวห้าง
เสื้อสักตัวไหมครับ
บรรยากาศ ดีมาก
เสื้อสักตัว